สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้มาที่แอป Polarr นะครับ มันมีฟังก์ชันการปรับผิวนะครับของ Polarr ที่มันน่าสนใจนะครับ เดี๋ยววันนี้ทำให้ดูนะครับ ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ โอเค เปิด Polarr มานะครับ แล้วก็เลือกรูปภาพที่เพื่อนๆต้องการนะครับ อย่างสมมุติรูปนี้หน้ามืดนะครับ เราจะปรับให้สว่างนะครับ ผมเลือกรูปนี้มานะครับ โอเคครับ ผมเลือกรูปนี้มานะครับ เดี๋ยวผมจะปรับให้หน้าสว่างขึ้นนะครับ อันนี้มืดไปนิดนึงนะครับ วิธีการทำนะครับง่ายมากๆนะครับ มันจะมีคำสั่งด้านล่างตรงนี้นะครับ เขียนว่าการเลือกนะครับ เพื่อนๆเห็นไหม การเลือกนะครับ กดเข้าไปครับ ทีนี้มันก็จะมี layer แบบอัตโนมัติขึ้นมาให้เรานะครับ เราเลือกผู้คนนะครับ ผู้คนนี่มันจะจับแต่ใบหน้านะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งมีพื้นหลังครับ ใช้ได้อยู่2อันนะผมว่านะ ผู้คนนะครับ ทีนี้มันก็จะแมสไปที่ผิว ตรงบริเวณหน้านะครับ เพื่อนๆก็เลือกนะครับ ปรับตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวปรับให้ดู เห็นไหมครับ สว่างแล้วครับ สว่างมากนะครับ แต่ว่าติดตรงที่ว่า ส่วนอื่นนะครับ ที่เป็นทรงผมเนี่ยมันจะโดนปรับสว่างไปด้วยนะครับ เดี๋ยวลองปรับโดยรวมก่อนเดี๋ยวทำให้ดูนะครับ อย่างเงี้ย เห็นไหม โดนไปด้วยนะครับ เดี๋ยวลองปรับนะครับ เห็นปะ โดนไปด้วยนะ ผมไม่เนียน ทีนี้เขาก็จะมีเทคนิคนะครับ โดยการเลือกไปที่ ยางลบตรงนี้ครับ เพื่อนๆเห็นไหม ยางลบนะครับ ปึ๊บ ทีนี้ก็ แตะนะครับ แตะทีหนึ่งครับ มันก็จะเห็นว่า ส่วนสีแดงเนี่ยเราก็ลบ นะครับ ลบส่วนที่เป็นทรงผมออกไปครับ ให้เหลือแต่ใบหน้านะครับ เพื่อที่จะให้หน้าสว่างอย่างเดียวครับ ตรงอื่นไม่ต้องโดนนะครับ ตรงอื่นไม่ต้องโดนปรับด้วยนะครับ มันก็เหมือนกับ layer mask นะครับ ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู เดี๋ยวเพื่อนก็ระบายไปนะครับ ระบายให้เหลือแต่ใบหน้านะครับ เห็นไหมครับ เนียนแล้ว เห็นไหมครับ ดู before เห็นไหม after เห็นไหมครับ เนียนมากๆนะครับ ไม่โดดเท่าไหร่ ทีนี้ก็อยู่ที่การปรับครับ อยู่ที่การปรับนะครับ ไม่ต้องให้มันโดดมากนะครับ เห็นไหม เห็นไหม อย่าสว่างจนเวอร์เกินไปครับ มันก็จะแบบ เหมือนมาจากคนละวัดนะครับ เห็นไหม ขนาดนี้กำลังดีครับ เห็นปะ ดู before after เห็นไหมครับ before after เดี๋ยวต้องซูม ดู before นะ อันนี้ before เห็นไหมครับ อันนี้ after อันนี้ after เห็นไหมครับ อันนี้ before อันนี้ after โอเคนะ ถ้ามันยังสว่างไม่พอเพื่อนๆก็สามารถที่จะปรับเพิ่มได้ครับ ปรับเพิ่มได้นะ ปรับเพิ่มได้อย่างเงี้ย อันนี้ทำเป็นตัวอย่างให้มันสว่างแล้วกันนะ เดี๋ยวมันเซฟรูปแล้วมันไม่เห็นชัด โอเคนี่ before เห็นไหมครับ after before after โอเค กดบันทึกตรงนี้ครับ เอ๊ะหลายคนถามว่า มันบันทึกไม่ได้เลยครับเพื่อนๆ ลองเป็นบันทึกใหม่แบบนี้นะครับ ลองดูนะ หลายคนถามว่าทำไมพี่คะ หนูเซฟไม่ได้ครับไม่แน่ใจนะครับ ผมเซฟได้นะเนี่ยครับเซฟได้ครับ สว่างแล้วด้วยนะ โอเค ประมาณนี้ครับ ฝาก เช่นเคยครับ ฝากติดตามด้วยใครรักการแต่งรูปนะครับ แล้วก็ติดตามไว้ครับ ใครอยากเข้ากลุ่มก็ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ไปแล้วครับคลิปนี้